เพื่อนๆหลายๆคนขอเข้ามากับเพลงชาติในประเทศอาเซียน มาเผยความลับในเพลงชาติในแต่ละชาติของประเทศอาเซียนกัน ว่าแต่ละชาติผ่านอะไรกันมาบ้าง แล้วก็ได้กลั่นกรองกลายมาเป็นเพลงชาตินี้แหละ ไปดูกันเลยดีกว่ากับ 10 ความลับเพลงชาติใน 10 ประเทศอาเซียน
ກາບທັກທາຍສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ແລະ FC ที่ฮักหมดสุผู้สุคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Kru orlada เช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้อง ทักทายสบายดี FC ฝั่งลาวฝั่งไทย แล้วก็ทั่วประเทศทั่วโลกเนาะ ที่กำลังติดตามรับชมช่องของຄູອໍໃນตอนนี้เนาะ ດຽວນີ້ກໍຄ່ຳບໍ່ມີຕາເວັນແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ເລີ່ມຈະມືດແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ກໍມາເຮັດຄລິບເນາະ ມາອັດຄລິບຣີແອັກຊັນຄືເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງ ເອົາຄວາມຮູ້ມາຝາກນ້ອງໆເນາະ ແລ້ວກະຜູ້ທີ່ວ່າຍັງບໍ່ເຄີຍຮູ້ມາກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄລິບນີ້ເນາະ ຄູອໍກໍເອົາຈາກຊ່ອງທີ່ຄູອໍຕິດຕາມເນາະ ເປັນປະຈຳ ເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຄືຊ່ອງຂອງ SPY Channel ນັ້ນເອງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າວ່າຢາກໄປເບິ່ງຢູ່ຕົ້ນຄລິບກໍໄປເບິ່ງກັນໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄລິບນີ້ເນາະ ເພິ່ນວ່າ 10 ความลับในเพลงชาติประเทศอาเซียน รู้แล้วรักชาติเลย ເພິ່ນວ່າເນາະ. ກະໄປຟັງນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ກ່ອນຈະໄປຟັງເນາະ ຂໍຝາກເນາະພີ່ນ້ອງ ຢ່າລືມກົດຕິດຕາມ ກົດກະດິ່ງແຈ້ງເຕືອນທັງໝົດໃຫ້ຄູອໍແດ່ເນາະ ເພື່ອຈະບໍ່ໄດ້ພາດຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ. ຂໍຝາກເນາະ ຢ່າລືມເບິ່ງໂຄສະນາຊ່ອງຂອງຄູອໍໃຫ້ຈົບເນາະ. ຂໍກາບຂອບໃຈເນາະພີ່ນ້ອງທີ່ສະໜັບສະໜູນຊ່ອງຂອງຄູອໍເນາະ. ຢາກກົດຊຸບເປີແຕ້ງເນາະ ກົດຊຸບເປີແຕ້ງໃຫ້ຄູອໍໄດ້ເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊເນາະພີ່ນ້ອງ ເພື່ອແບ່ງປັນໃຫ້ຜູ້ອື່ນເນາະ ໄດ້ຮຽນຮູ້ນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄືຄວາມຮູ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ເຮົາຍິ່ງຮຽນຮູ້ຫຼາຍສ່ຳໃດ ກະຍິ່ງດີເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄືແບບນັກຮຽນບາງຄົນເນາະ ຄູອໍຖາມເນາະ ບົດຮຽນຄືຢູ່ໃນກ່ຽວກັບປະເທດລາວເນາະ ສ່ວນຫຼາຍກໍຍັງບໍ່ຮູ້ຫັ້ນນະເນາະ. ຖ້າວ່າກວ້າງໄກທົ່ວໂລກ ທົ່ວເອເຊຍ ຫຼືວ່າທະວີບທົ່ວໂລກວ່າຊັ້ນຊະເນາະ ບາງນ້ອງກໍຍັງບໍ່ຮູ້ຫັ້ນນະເນາະພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ວ່າແຕ່ນັກຮຽນເນາະ ຄູອໍເນາະ ແລ້ວກະຄູບາງຄົນເນາະ ຢ້ຳວ່າບາງຄົນເນາະ ກະອາດຈະບໍ່ຮູ້ເທື່ອຫັ້ນນະເນາະ. ສ່ວນຫຼາຍເນາະ ຄົນເຮົາເນາະ ຖ້າວ່າບໍ່ຮຽນກະບໍ່ຮູ້ຫັ້ນນະເນາະພີ່ນ້ອງ ວ່າຄືຄູອໍບໍ່ເນາະ ຄືຄູອໍເອງກໍຄືກັນເນາະ ອັນໃດທີ່ຄູອໍບໍ່ເຄີຍຮຽນ ບໍ່ເຄີຍຮູ້ ຄູອໍກໍຈະບໍ່ຮູ້ເລີຍເນາະ. ສະນັ້ນຄູອໍຈຶ່ງເວົ້າຕະຫຼອດເນາະ ການຮຽນຮູ້ເປັນສິ່ງທີ່ດີເນາະ ເຮົາຮຽນຮູ້ເນາະ ຍ່ອມດີເນາະ ເປັນນ້ຳບໍ່ເຕັມແກ້ວນັ້ນແຫຼະດີເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄ ເຮົາໄປຊົມຄລິບນີ້ນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງ ເຮົາໄປຊົມກັນເລີຍ.
เพื่อนๆหลายๆคนขอเข้ามากับเพลงชาติในประเทศอาเซียน งั้นวันนี้ SPY จะมาเผยความลับในเพลงชาติในแต่ละชาติของประเทศอาเซียนกันว่าแต่ละชาติผ่านอะไรกันมาบ้าง แล้วก็ได้กลั่นกรองกลายมาเป็นเพลงชาตินี้แหละ ไปดูกันเลยดีกว่ากับ 10 ความลับเพลงชาติใน 10 ประเทศอาเซียน เรียกได้ว่าหายสงสัยกันเลยทีเดียว ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ SPY ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย 1. ประเทศไทย ประเทศไทยมีเพลงประจำชาติคือเพลงชาติไทย ซึ่งเพื่อนๆรู้หรือเปล่าล่ะว่าเพลงชาติไทยเราเนี่ยมีการปรับปรุงแก้ไขอยู่หลายครั้งหลายรอบเลยทีเดียว ตั้งแต่ช่วงที่ประเทศไทยยังใช้ชื่อสยาม ต่อมาพอสยามเปลี่ยนชื่อมาเป็นไทยก็ได้มีการปรับปรุงแก้ไขเพลงชาติไทย ซึ่งเพื่อนๆก็น่าจะรู้กันดีอยู่ว่าชาติไทยเป็นหนึ่งในไม่กี่ชาติที่จะเปิดเพลงชาติในช่วง 8 โมงเช้าและ 6 โมงเย็นเพื่อระลึกถึงเอกราช ชาติและบรรพบุรุษ 2. ประเทศเมียนมา
တရားမျှတလွတ်လပ်ခြင်းနဲ့မသွေတို့ပြေတို့မြေများလူခတ်သိငြိမ်းချမ်းသေးဖို့ခွေတူညီမျှဝါဒဖြူစင်နဲ့ပြေ
เพลงชาติเมียนมามีชื่อว่ากบามาเจ ซึ่งมีความหมายว่าตราบโลกแหลกสลาย ซึ่งถ้าย้อนกลับไปในเชิงพม่าก่อนอาณานิคม พม่าไม่มีเพลงชาติอย่างเป็นทางการ ก็จะมีแต่เพลงสรรเสริญพระบารมี หลังจากพม่าผนวกเข้ากับบริติชในค.ศ. 1886 ก็ได้ใช้เพลง God Save the King กลายเป็นเพลงชาติของบริติชพม่า ต่อมาเมื่อพม่าหรือเมียนมาได้รับเอกราช ก็ได้ใช้เพลงชาติที่มีชื่อว่ากบามาเจนี่แหละกลายเป็นเพลงชาติของพม่า 3. ประเทศกัมพูชา เพลงชาติของกัมพูชามีชื่อว่า นครราช นอกจากจะเป็นเพลงชาติแล้วยังเป็นเพลงสรรเสริญพระบารมีด้วย ซึ่งเนื้อร้องของเพลงนครราชนั้นจะมีอยู่ 3 บท แต่เวลาร้องเพลงชาติกัมพูชาจะนิยมร้องแค่บทแรกเท่านั้น ซึ่งเพลงชาติของกัมพูชาก็จะออกอากาศทุกสถานีวิทยุและสถานีโทรทัศน์ในช่วง 7 นาฬิกาและตอนเย็น 17 นาฬิกาของทุกวัน 4. ประเทศลาว เพลงชาติลาวมีชื่อว่า เพลงชาติลาว เป็นเพลงชาติของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ซึ่งเพื่อนๆรู้หรือเปล่าว่าเมื่อครั้งที่ประเทศลาวอยู่ภายใต้การอารักขาของฝรั่งเศสในช่วงนั้น คนลาวมีการตื่นตัวในจิตสำนึกชาตินิยมเป็นอย่างมาก แต่ฝรั่งเศสก็สนับสนุนผู้ส่งเสริมต่อต้านแนวคิดมหาอาณาจักรไทย ของรัฐบาลไทยในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามในเวลานั้น เพื่อไม่ให้ลาวหันกลับไปพึ่งพาไทยในการปลดแอกจากฝรั่งเศส แต่พอเราได้รับเอกราช ในเพลงชาติจะมีท่อนหนึ่งที่กล่าวว่า บ่ให้พวกจักรพรรดิและพวกขายชาติเข้ามารบกวน หรือถ้าแปลเป็นไทยนั่นก็คือ จะไม่ให้อาณาจักรไหนๆ หรือพวกอาณานิคมและพวกขายชาติเข้ามารบกวนในประเทศ และเพลงชาติลาวก็ยังเป็นอีกหนึ่งเพลงชาติที่คนไทยสามารถเข้าใจได้ง่ายสุดๆ เนื่องจากภาษามีความคล้ายคลึงกันมากๆ 5. ประเทศเวียดนาม
Đoàn quân Việt Nam đi chung lòng cứu quốc, bước chân rộn vang trên đường gập ghềnh xa.
เพลงชาติของเวียดนามคือ เต็งกวิงกา หรือในชื่อไทยนั้นก็คือมาร์ชทหารเวียดนาม ซึ่งเป็นทั้งเพลงชาติและเป็นเพลงมาร์ชทหารเวียดนามอีกด้วย จากภูมิหลังที่เพิ่งได้รับเอกราชมาไม่นานจากการต่อสู้ จึงทำให้เวียดนามได้นำเพลงมาร์ชทหารมาเป็นเพลงชาติซะเลย ตอนแรกก็รบกับเจ้าอาณานิคมฝรั่งเศส ต่อมาก็รบกับอเมริกันเพื่อรวมชาติ 6. ประเทศมาเลเซีย เพลงชาติของมาเลเซียมีชื่อว่า นากาลากู ซึ่งหมายความว่าแผ่นดินของข้า เป็นเพลงชาติของสหพันธ์รัฐมาเลเซีย เพลงนี้ได้รับการเลือกมาเป็นเพลงชาติมาเลเซีย เมื่อสหพันธ์รัฐมาลายาได้รับเอกราชจากสหราชอาณาจักร หลังจากก่อนหน้านั้นที่ใช้ God Save the Queen ช่วงที่ตกอยู่ภายใต้อาณาจักรบริติช ซึ่งเพลงนี้ก็ได้ยืมทำนองมาจากเพลงฝรั่งเศสที่มีชื่อว่า La Croiserie 7. ประเทศสิงคโปร์ เพลงชาติของสิงคโปร์มีชื่อว่า มาจูราซิงาปูรา หรือแปลไทยนั้นก็คือ สิงคโปร์จงเจริญ ซึ่งชื่อของเพลงชาตินั้นมาจากคำขวัญประจำชาติ และเพลงชาติก็มีเนื้อหาที่สะท้อนถึงจิตวิญญาณของชาวสิงคโปร์ในการคาดหวังอย่างอดทนถึงความก้าวหน้าของชาติ 8. ประเทศอินโดนีเซีย เพลงชาติของอินโดนีเซียมีชื่อว่า อินโดนีเซียรายา ซึ่งแปลว่าอินโดนีเซียอันยิ่งใหญ่ ซึ่งเพลงชาติของอินโดนีเซียก่อนหน้านั้นเป็นเพียงแค่เพลงประจำพรรคชาตินิยมอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นขบวนการต่อสู้เพื่อเรียกร้องเอกราชจากเนเธอร์แลนด์ ต่อมาเมื่ออินโดนีเซียประกาศเอกราชในวันที่ 7 สิงหาคมปี 1945 จากเพลงประจำพรรคก็เลยได้รับเลือกกลายเป็นเพลงประจำชาติมาจนถึงทุกวันนี้แหละ 9. ประเทศบรูไน เพลงประจำชาติเนการาบรูไนดารุสลัมมีชื่อว่า อัลลอเปลีฮาลากันซุนตัน หรือในชื่อไทยมีชื่อว่า ขอให้พระเจ้าพิทักษ์องค์สุลต่าน ซึ่งประพันธ์เนื้อร้องเป็นภาษามลายู ประกาศใช้เป็นเพลงชาติเมื่อปี 1951 10. ประเทศฟิลิปปินส์ เพลงชาติฟิลิปปินส์มีชื่อว่า
Lupang Hinirang.
หรือแปลเป็นไทยนั่นก็คือแผ่นดินที่ถูกเลือก ซึ่งเนื้อร้องในปัจจุบันได้ปรับมาจากบทกวีสเปนที่มีชื่อว่าฟิลิปปินัสเป็นเพลงชาติในช่วงที่ฟิลิปปินส์ได้รับอิสระจากสเปนในช่วงระยะสั้นๆ ต่อมาสหรัฐอเมริกาก็ได้เข้าครอบครองฟิลิปปินส์ รัฐบาลสหรัฐสั่งแบนเพลงนี้ทันที ต่อมาเมื่อกฎหมายนี้ถูกยกเลิกไป เพลงประจำชาติก็ถูกแปลกลายเป็นภาษาอังกฤษ พอฟิลิปปินส์ได้รับเอกราชจากสหรัฐอเมริกา ก็เลยแปลเพลงนี้จากภาษาอังกฤษกลายมาเป็นภาษาตากาล็อกของฟิลิปปินส์ในช่วงคริสตศตวรรษ 1940 ฉะนั้นเพลงนี้จึงมีทั้งภาษาสเปน ภาษาอังกฤษ และภาษาตากาล็อก เป็นยังไงบ้างล่ะกับคลิปนี้ หวังว่าเพื่อนๆ จะได้รับสาระความรู้กันนะ และก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ SPY ทำคลิปด้วยนะ อยากให้ SPY ทำคลิปไหนต่อไปอย่าลืมคอมเมนต์ และที่สำคัญดันกันมาให้สุดๆ ได้ล่ะ กดกระดิ่งรอรับคลิปใหม่ได้เลย เจอกัน
ພີ່ນ້ອງ ເປັນແນວໃດເນາະ ເພງຊາດແຕ່ລະຊາດເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄືຄູອໍຟັງນີ້ແບບ ເວລາຄູອໍຢູ່ໄທຫັ້ນນະ ເວລາຄູອໍເຮັດວຽກຢູ່ໄທເນາະ ຫຼືວ່າໄປທ່ຽວຢູ່ໄທ ແລ້ວກໍຮອດຍາມເຂົາເຈົ້າເປີດເພງຊາດໄທຫັ້ນນະ ຄືຄູອໍເຫັນຄົນໄທແບບຢືນເນາະ ແບບຢຸດຢືນຫັ້ນນະ ແບບຄູອໍເຫັນແລ້ວກໍແບບ ໂອ້ຍເນາະ ແບບຊຶ້ງຫັ້ນນະເນາະ ແບບປະເທດເຂົາແບບເຄົາລົບແທ້ໆນະເນາະ. ຄືຢູ່ປະເທດລາວກໍມີເນາະ ຄືແບບຈະຮ້ອງແຕ່ວັນຈັນເນາະ ຢູ່ປະເທດລາວຈະຮ້ອງເພງຊາດໃນແຕ່ວັນຈັນ ເຄົາລົບທຸງເນາະ ຄືຢູ່ປະເທດໄທຈະຕ່າງເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍແມ່ນເພງຊາດຂອງແຕ່ລະຊາດເນາະພີ່ນ້ອງ. ພີ່ນ້ອງ FC ເນາະ ມີຄວາມຄິດເຫັນກັນແນວໃດເນາະ ຢ່າລືມຄອມເມັນມາເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄືແບບ ແລ້ວກະຄູອໍກະຮຽນຮູ້ໄປນຳຫັ້ນນະເນາະພີ່ນ້ອງ. ໜຶ່ງມາກະຮຽນຮູ້ພາສາໄທເນາະ ສອງມາກະຮຽນຮູ້ກ່ຽວກັບຫຼາຍປະເທດ ຫຼາຍຊາດໃນໂລກເນາະ ຮຽນຮູ້ກັນໄປເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຢ່າລືມເນາະພີ່ນ້ອງ ຄູອໍກະມີແຕ່ສ່ຳນີ້ເນາະ ຢ່າລືມກົດຕິດຕາມເນາະ ກົດກະດິ່ງແຈ້ງເຕືອນທັງໝົດໃຫ້ຄູອໍແດ່ ເພື່ອຈະບໍ່ໄດ້ພາດຄລິບຕໍ່ໄປເນາະພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກະຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊເນາະ. ສິ່ງສຳຄັນເນາະພີ່ນ້ອງ ຊັບພອດຊ່ອງຂອງຄູອໍໂດຍການເບິ່ງໂຄສະນາໃຫ້ຈົບເນາະພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກະຢ່າລືມເນາະ ຖ້າຢາກຊັບພອດຊ່ອງຂອງຄູອໍອີກຊ່ອງທາງໜຶ່ງກະຄືກົດຊຸບເປີແຕ້ງໃຫ້ຄູອໍເນາະພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກະຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊເນາະອອກໄປ ແລ້ວກະຢ່າລືມຄອມເມັນເນາະ ຢາກໃຫ້ຄູອໍເຮັດຄລິບກ່ຽວກັບຫຍັງ ຢ່າລືມຄອມເມັນບອກເນາະພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ມືດເຂົ້າ ມືດເຂົ້າອີກແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຕ້ອງຈົບຄລິບພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍຕ້ອງກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ພົບກັນຄລິບໜ້າ ບາຍບາຍ.